เรื่องเล่าจากห้องโค้ช อี พี หนึ่ง ฉันเป็นคนไม่มีความสุข ยิ้มไม่เก่ง หัวเราะไม่ได้ ความเชื่อของหญิงสาววัยใกล้เกษียณที่ผ่านความเจ็บปวดมายาวนาน ตั้งแต่เด็กจนเกือบเกษียณ เธอเชื่ออยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองเป็นคนไม่มีความสุข เพราะรอยฝังจำในวัยเด็กที่พ่อทำร้ายแม่ เธอไม่ชอบการกระทำของพ่อ แต่โตขึ้นการกระทำที่เธอบอกไม่ชอบนั้นกลับกลายเป็นการกระทำที่เธอทำกับลูกเช่นกัน เรื่องของจิตฟังดูอาจจะย้อนแย้งกับความเป็นจริง เพราะเราไม่ชอบสิ่งนั้นที่พ่อทำกับแม่ แต่เราเองก็ทำสิ่งนั้นกับลูกเช่นกัน จริงๆแล้วมีอะไรลึกๆในจิตที่ซ่อนอยู่ เราเองเข้าใจดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะอะไร แต่จิตที่ฝังจำกับความเจ็บปวดกลับไม่เข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น หากเราจะออกจากความรู้สึกนั้น เราต้องเข้าให้ถึงความจริงในระดับจิต เพื่อให้จิตยอมรับและเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น มองไปที่เป้าหมายในชีวิตที่เราต้องการ และเดินหน้าต่อ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดกว่าเราจะหลุดจากความรู้สึกนั้นได้ แต่วันหนึ่งเราจะผ่านได้ หากเป้าหมายเราชัดเจนว่าเราต้องการมีชีวิตแบบไหน กระบวนการจูนจิตเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้จิตเข้าใจความจริงได้เร็วขึ้น และการจูนจิตกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลทำให้เราได้เข้าถึงความรัก ความสุข และเราจะเลือกได้ว่าความทุกข์หรือความสุขคือสิ่งที่เราต้องการ จงเรียนรู้จากความเจ็บปวดที่ผ่านมา และโฟกัสกับความสุขที่เราต้องการ ยอมรับกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ขอบคุณกับทุกสถานการณ์ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีใครอยากให้ชีวิตของตัวเองผิดพลาด แต่เมื่อผิดพลาดแล้วจงยอมรับความผิดพลาดนั้น และเรียนรู้กับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอบคุณทุกผู้คน ขอบคุณความเจ็บปวดที่เป็นครู หากไม่มีความเจ็บปวดเหล่านั้น เราจะไม่รู้จักคำว่าเข้มแข็งและอดทน ลุกขึ้นและมองไปข้างหน้า ยิ้มรับกับอนาคตที่รอเราอยู่ข้างหน้าด้วยความสุข ด้วยรักจากหัวใจ โค้ชพราว